เขมรทั้งเคลมทั้งครวญทั้งดิ้นกันทั้งประเทศ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้ววันนี้มาคุยกันเรื่องอรูปปั้นนะ Golden Boy ก็เป็นอันทราบ กันดีนะว่าอ่า รูปปั้น Golden Boy เนี่ยนะ เป็นของคนไทยนะพบที่จังหวัดบุรีรัมย์นะแล้วก็ถูกลักลอบขายออกไป สู่มือนักค้าอ่าโบราณวัตถุนะต่างๆแล้วไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่อเมริกาทางไทยก็พยายามทวงคืนมาหลายครั้งนะ จนประสบความสำเร็จ นะก็เขาก็ได้ส่งรูปปั้นอ่ะเล่ากันย่อๆนะคืนประเทศไทยมาแล้วชั่วโมงนี้ก็ตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยใครสนใจก็ไปเยี่ยมชมกันได้ เรื่องนี้ก็สร้างความ เจ็บแค้นเดือดเนื้อร้อนใจร้องไห้คร่ำครวญให้กับอีเคมฝั่งสามนาฬิกาเป็นอย่างยิ่งนะ แล้วก็ดิ้นกันละค่ะใน สาม สี่ ห้า วันเนี่ยที่ผ่านมาทั้งเพจเอ้ยนู่นนี่นั่นทั้งคนธรรมดาทั้งเซเลบเห็บหมาของฝั่งทางฝั่งสามนาฬิกาเนี่ยดิ้นกันเป็นเจ้าเข้านะวันนี้ก็มีประเด็นใหม่อืม ได้มี อ่าสมาชิกของกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวดูชื่อมันก่อนชื่อมันยาวนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะคุณป้าก็จำมันไม่ค่อยได้ชื่อกลุ่มมันคือกลุ่มแป๊บหนึ่งนะ กลุ่ม Asian Amazing Culture and Community นะชื่อย่อก็ เอ เอ ซี ซี ในสมาชิก เจ็ดหมื่น กว่าคนนะ วันนี้เข้าไปส่องในกลุ่มนี้โอ้โหมีแต่อะไรอ่ะ โพสต์เกี่ยวกับ การเคลมนะ เคลม Golden Boy ว่าเป็นศิลปะของเขมรภายใต้การรับรองใบเสร็จของนักวิชาการแห่งประเทศไทยนะ ก็มีก็แปะเลยเนี่ยภาพนี้ Khmer Art in Thailand ศิลปะเขมรในประเทศไทยคำนี้ ถามว่าติดอยู่ที่ไหนติดอยู่ที่หน้ารูปปั้นนะใต้ฐานรูปปั้นของอ่า Golden Boy นี่แหละค่ะคุณป้าจะไม่อ่านชื่อเต็มเขานะคิงชัยอะไรวรมันสักอย่างนี่แหละคุณป้าก็อ่านจำสับสนก็เลยอ่านให้ เรียกเป็นชื่อสากลว่า Golden Boy อืมนะ ป้ายเนี่ยถูกจัดทำไว้อยู่ที่ใต้ฐาน เป็นประจักษ์พยาน นะวัตถุ ในการเคลมอย่างดีนะป้ายนี้ก็ถูกเขมรเอามาฟาดหน้า ชาวเน็ตไทยล่ะค่ะ อืมอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์นี้ว่าไง คอมเมนต์นี้บอกว่ามันเป็นศิลปะเขมรนี่นะ มาคอมเมนต์โดยชาวเขมรนะ มันเป็นศิลปะเขมร ในประเทศไทยแต่ชาวไทย ไม่มีตาที่จะอ่านนี่คือคำเคลมแบบโอ้เต็มพิกัดถามว่า ไทยเนี่ย รู้สึก เจ็บแค้นในการเคลมของเขมรหรือว่าอะไรนี้ไหมไม่เจ็บแค้นเขมรแล้วค่ะนะคุณผู้ชมเจ็บแค้นใครคุณป้าเจ็บแค้น คนที่ทำป้ายนี่แหละค่ะอืม ต่อให้ทุกวันนี้นะมันจะมีหลักฐานออกมาชัดเจนแล้วว่าอ่าศูนย์กลางของขอมศูนย์กลางที่การค้นพบอยู่ที่พิมายเออพิมายเกิดก่อนอ่าปราสาทหินพิมายเนี่ยเกิดก่อนสร้างก่อนปราสาทนครวัดนครธมอ่าก็ว่ากันไป ศรีเทพก็เกิดก่อน อ่าอะไรอีกอะบ้านเชียงเป็นอาณาจักรที่อยู่ยั้งยืนยงมาตั้งแต่สมัยศรีซ่าห้าพันปีก่อนเนี่ยอืม พวกนักวิชาการก็ยังนะเอา ศิลปะเหล่านี้นะ ไปยัดใส่พานให้เขมรด้วยการคำว่า รูปปั้นนี้ เป็นรูปปั้นของเขมรโบราณอืม ซึ่งมันมีหลักฐานอย่างโต้แย้งออกมามากมายแล้วค่ะว่าขอมกับเขมรเนี่ยมันคนละกลุ่มชาติพันธุ์กันแต่นักวิชาการ ของประเทศไทย นะชั่วโมงนี้มีอะไรก็พร้อมจะเอาไปอวยให้เขมรแหละค่ะได้ข่าวแว่วๆนะเพิ่งจะคืนอะไรอะวัตถุโบราณอะไรสักอย่างให้เขมรไปสิบกว่าชิ้นเนี่ยอืมอยู่ดีๆก็คืนให้เขาอืมไม่ได้มีการ ทำประชามติถามประชาชนอืมหรือว่าเขา ใช้สิทธิ์อะไรมาเรียกร้องคืนไปค้นพบที่ไหนทำไมอยู่ๆถึงคืนอ่ะ แมงวันคุณผู้ชมค่ะขออภัยอืมอยู่ๆถึงคืนศิลปะพวกนี้ไปให้เขาอืมอยู่ๆก็มีข่าวออกมาคืนไปซะงั้นคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร นี่แหละค่ะก็เอามาให้ คุณผู้ชมได้รับชมนะประเทศข้างบ้านเราเนี่ยพร้อมนะคะเสมออืมที่จะเคลมที่จะเอาที่จะ ฉกฉวยทุกอย่างที่เป็นของเราอย่างที่ล่าสุดนะที่เขาลงข่าวกันให้คลึกโครมนะคนญี่ปุ่นยังเจ็บแค้นแทนคนไทยเลยนะที่ไปจัดงานวัฒนธรรมเขมรในญี่ปุ่นแต่ว่าในภายในงานกลับเต็มไปด้วย อ่าศิลปะอาหารเสื้อผ้าและวัฒนธรรมของของประเทศไทยคนญี่ปุ่นทนไม่ได้จะต้องออกมาต่อล้อต่อเถียงให้เลยว่าโอ้ยนั้นฉันอุตส่าห์มาเที่ยวงานเขมรแต่ที่ไหนได้มีแต่ทุกอย่างเป็นของคนไทยหมดอ่าทำไมญี่ปุ่นรู้อืมรู้เพราะว่าเราจัดงานให้ เทศกาลไทยในญี่ปุ่นเนี่ยมานักต่อนักแล้วและอย่างหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมีอิทธิพลอย่างน้องมะม่วงรู้จักไหมมะม่วงอืมมะม่วงเป็นคนญี่ปุ่นที่ ที่พูดภาษาไทยได้น่ารักมากแล้วอย่างคุณซุโก้ยซุโก้ยเจแปนคุณวาซาบิอะไรเงี้ยนะอืม เขาก็รู้ดีนะเขาเองก็มีหัวใจที่รักในศิลปวัฒนธรรมไทยเขาพยายามเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละไปเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยเองเขาก็มีความรักและก็ผูกพันกับประเทศไทยเขาจึงรู้ว่าอ่าสิ่งไหนเป็นของคนไทยสิ่งไหนเป็นของเขมรอ่าอันนี้ก็เลยมาพูดกันต่อไปว่า ประเทศไทยเราทุกวันนี้นะ อืมพร้อมที่จะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ คนป่า ข้างบ้านนะคุณผู้ชมคะอืม อ่ะไปดูคอมเมนต์นะ จะบอกให้คุณผู้ชมรู้ว่าในกลุ่มนี้นะสมาชิกเนี่ย มันทั่วเอเชียนะทั่วอาเซียนแล้วว่างั้นเถอะเจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ยคุณป้าสังเกตเห็นนะมีคนเวียดนามเวียดนามฟิลิปปงฟิลิปปินส์ถ้าเราปล่อยให้อืมอีแคมข้างบ้านเนี่ยใส่ข้อมูลเท็จๆเข้าไปในเยอะแยะเนี่ยคนที่เขาไม่รู้จักศิลปวัฒนธรรมเขาอาจจะเชื่อมันก็ได้นะคะอืมแต่ว่าดีนะ ที่ญี่ปุ่นก็ยังอุตส่าห์มาปกป้องวัฒนธรรมไทยให้กับเรานะเกี่ยวกับเรื่อง Golden Boy อีกค่ะคุณผู้ชมอืมพวกนี้ก็ยังจะบอกว่าเป็นศิลปะของเขายังเฝ้ารอความหวังอย่างคอมเมนต์นี้บอกว่าเออให้กลับมาที่ อ่าเขมรนะนี่นะอืมเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเอาแปะให้คุณผู้ชมดูว่า พูดว่าไงเออเขาบอกว่าเขมร art in Thailand stolen by Thai and sold to ยู เอส เอ เออเขาบอกว่าอารูปปั้นของ Golden Boy เนี่ยเป็นของศิลปะเขมรนะเป็นสมบัติของเขมรนะถูกคนไทยขโมยไปแล้วก็ขายให้ประเทศสหรัฐอเมริกาอืมนี่คือความเข้าใจของคนข้างบ้านนะคะเขาบอกว่า คิงวรมันอันเนี้ยอืม Golden Boy เนี่ยเป็นของเขาเราไปลักขโมยเขามาอย่าไปเถียงนะเพราะว่าชุดความคิดเขาเป็นอย่างนี้นะอืมอย่างคอมเมนต์นี้นะคอมเมนต์นี้บอกว่ารูปอ่าไม่ใช่คอมเมนต์เป็นโพสต์นะโพสต์ในกลุ่มนี่แหละกลุ่ม Amazing เนี่ยเป็นเพจด้วยนะเพจ Amazing Asia Culture Hub นี่นะมันโพสต์ไว้นะมันบอกว่ารูปปั้นทองสำริดของพระศิวะประทับยืนอยู่หรือที่รู้จักกันในชื่อเด็กชาย Golden Boy เนี่ยนะว่ากันว่าเป็นตัวแทนของพระเจ้าชัยวรมันที่หกแห่งเขมรอืมชัยวรมันที่หกแห่งเขมรนะตามประวัติศาสตร์คือชัยวรมันที่หกเนี่ยเป็นกษัตริย์แห่งพิมายในประเทศไทยนะแต่ว่าคนนี้บอกว่าเป็นเถียงอะเถียงเอาอะหน้ามึนเอาอะเคลมอะว่าเป็นศิลปินกษัตริย์แห่งเขมรนะ ปัจจุบันรูปปั้นนี้จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในกรุงเทพ ผู้จัดงานเชื่อว่านิทรรศการ Golden Boy จะเป็นโอกาสอันดีให้คนไทยได้ศึกษาเกี่ยวกับศิลปะเขมรอันงดงามของกัมพูชามากขึ้น ตั้งแต่สมัยโบราณอืม อารยธรรมและวัฒนธรรมของกัมพูชามีอิทธิพล เหนือคนไทยเออเพราะว่ามันเห็นป้ายนี่แหละใต้ป้ายใต้อ่าอยู่ตรงใต้ฐานนี่แหละว่าเป็นศิลปศิลปะเขมรโบราณเนี่ยนะอืมก็เลยเอามาเคลมมาปราปาหน้าคนไทยแหละค่ะนะคนนี้บอกว่าอืมเป็นของเขานะ Welcome to Cambodia again and again please come home Cambodia อ่านะเอาอธิปรารถนาให้ Golden Boy เนี่ยกลับไปอยู่ประเทศกัมพูชาของเขานะไม่วายคนไทยจะบอกว่าศิลปะเนี่ยโอ้เขาค้นพบที่จังหวัดบุรีรัมย์มีคนค้นพบโดยชัดเจนซื้อขายในราคาสืบค้นไปได้ในเรื่องราวเมื่อห้าสิบปีที่แล้วแต่เขมรไม่เชื่อก็ยังคงคิดว่าศิลปะชิ้นเนี้ยเป็นของเขมรถูกขโมยมาโดยคนไทยในช่วงสงครามแล้วก็คนไทยก็ไปขายให้อเมริกาทำไมอเมริกาไม่ส่งคืน ให้กับเขมรนะต่อให้คนไทยไปอธิบายปากเปียกปากแฉะแล้วค่ะว่าเขาพิสูจน์ได้ว่าถ้าของมาจากไหนเป็นยังไงนะทำไมเขาเพิ่งไม่คืนให้เขมรทำไมเขาไม่คืนให้ประเทศไทยแต่แค่ไม่ฟังนะ เพจเนี่ยยิ่งเพจนี้นะเป็นเพจที่ให้ความรู้นะ อืมให้ความรู้แบบว่า เป็นเพจอะไรอะไรอ่ะอืม เดี๋ยวนะเป็นเพจอ่าสอนคล้ายๆสอนภาษาอ่าขายหนังสือด้วยนะชื่อเพจแกมโบเดียอีบุ๊กแคมโบเดียเนี่ยนะ ผึงก็โพสต์ว่าศิลปะเขมรราชาแห่งเขมรบนอาณาเขตของประเทศไทยตอนนี้เอาจากไปฝากเพราะว่าถูกลักขโมยไปในสงครามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศของเราก็วุ่นวายนักฉวยโอกาสบางคนได้ขโมยรูปปั้นอืม อ่าไปขายให้ชาวต่างชาติผ่านชายแดนของประเทศไทยอืม สงครามกลางเมืองในเขมรน่ะทำให้เราสูญเสียความมั่นคงสังคมและเศรษฐกิจทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ สมสมบัติชาติก็ถูกกระจัดพัดพายไปหนึ่งในนั้นก็คือ Golden Boy นี่แหละค่ะดูนะความคิดชุดความคิดข้อมูลที่เขาป้อนให้กันมันเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมจะให้คิดเห็นเป็นอย่างไรนะว่าประเทศนี้การศึกษาสำคัญจริงๆอืมส่วนคนไทยเหรอคะไปคอมเมนต์แบบทัวร์ลงเลยค่ะบางคอมเมนต์ก็ให้ความรู้บางคอมเมนต์ก็ให้ความ อะไรสมนาคุณสมน้ำหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันดักดานไงเกินเยียวยาไทยก็อธิบายไปก็ไม่ฟังอืม มีคอมเมนต์หนึ่งตลกมากเขาบอกว่าที่สหรัฐคืนให้ประเทศไทยเนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นเท้าของอเมริกาเขาบอกว่าอ่า Thailand is foot of America อืม ก็เลยมีคอมเมนต์หนึ่งไปตอบเขานะบอกว่าอะไร อืมใช่ อืม แต่ กะหมี่นั้นคือฮ่องกงฟู้ดของประเทศไทย เออนะ ก็ตลกดีนะสำหรับคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการเคลมการคร่ำครวญของข้างบ้าน อ่าสะใจสุขใจเวทนาหรือสงสารก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกับคุณป้าใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ